สวัสดีครับ ม่องวงซี๊ดนะครับ วันนี้ก็ มาซ้อมดนตรีครับ ก็ก่อนอื่นครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่มาร่วมเล่นเกมในแฟนเพจของพวกเราวงซี๊ดนะครับก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่ได้รับของรางวัลไปนะครับ
ใช่ใช่
คนที่ไม่ได้ของรางวัล
ก็ ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นเรื่อยๆติดตามพวกเราเรื่อยๆในเพจวงนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับฝากทุกคนนะครับฝากเข้าไปดู เอ็ม วี เพลงหมายังรู้ไว้ด้วยนะครับ
มายังรู้
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์ ขอบคุณ FC ทุกคนครับน่ารักทุกคนคิดถึงทุกคนครับคิดถึงมาม่าโล
คิดถึงทุกคนเลยนะ
ดีใจด้วยนะครับกับคนที่ได้ของรางวัลนะครับของเราซี๊ดไปนะครับปัสเสื้อสวยแน่นอนนะครับ รอเอาแก่บ้านได้เลยนะครับ ไป
ยินดีด้วยกับสมาชิกที่กดไลค์กันเยอะๆนะฮะ ขอบคุณคนที่ช่วยแชร์เพลงด้วยนะครับ ตามกันเยอะๆนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับที่มามางานศพผมในวันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะคือขอบคุณมากที่มาร่วมกิจกรรมของพวกเรากันครับผมพวกเราก็มีจะมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้กับแฟนคลับหรือแฟนเพจนะทั้งสองแฟนเลย เออ ให้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ